Mitsubishi Lancer ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ถูกเปิดตัวออกมาในฐานะรถยนต์ซีดานที่ยังคงรักษาเสน่ห์ดั้งเดิมของตระกูล Lancer ไว้ได้อย่างครบถ้วนแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำดีไซน์ที่เฉียบคมและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารถูกรวมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า รถรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบโดยเน้นความสปอร์ตและความประหยัดพลังงาน ควบคู่ไปกับสมรรถนะที่น่าประทับใจ Mitsubishi พยายามจะตอบสนองกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างรถครอบครัวที่ใช้งานได้ทุกวันกับรถที่ยังคงความดุดันและเร้าใจเมื่อกดคันเร่ง ด้านการออกแบบภายนอก Lancer สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมและสัดส่วนที่สมดุล ด้านหน้าถูกออกแบบด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ที่มีเส้นโค้งเว้าชัดเจน ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมพร้อมระบบปรับตามการเลี้ยวช่วยเพิ่มความปลอดภัยและมอบบุคลิกที่ดูทันสมัย กันชนหน้ามีช่องดักอากาศที่ใหญ่ขึ้นทำให้ดูดุดันและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ต่อเนื่องตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้าย ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่เสริมภาพลักษณ์สปอร์ต หลังคาทรงลาดเล็กน้อยในสไตล์คูเป้เพื่อความโฉบเฉี่ยว ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบแถบยาวเชื่อมต่อกันพร้อมสปอยเลอร์ขนาดเล็กและท่อไอเสียคู่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตอย่างแท้จริง ห้องโดยสารภายในของ Lancer สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้กว้างขวางและหรูหรายิ่งขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังและวัสดุซอฟต์ทัชในหอลายจุด แผงคอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่ายแต่หรูหรา พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจากแบรนด์ชั้นนำให้คุณภาพเสียงที่คมชัด เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่น เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นเพื่อรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรงสปอร์ตมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ด้านหลัง เสริมความรู้สึกในการขับขี่แบบเร้าใจ ด้านสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi Lancer สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน รุ่นที่สูงขึ้นมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรกำลังมากกว่า สองร้อยสามสิบ แรงม้าเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต และที่สำคัญคือมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีของ Outlander พี เอช อี วี สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางกว่า แปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่นใหม่ที่ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น หรือเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดสำหรับรุ่นสมรรถนะสูง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การควบคุมมั่นคงและนุ่มนวลขึ้น ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ Multi-Link ด้านหลัง ทำงานร่วมกับพวงมาลัยไฟฟ้าที่แม่นยำ ระบบเบรกดิสสี่ล้อพร้อมคาลิเปอร์แบบสปอร์ตช่วยให้หยุดได้มั่นใจ Lancer สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super All Wheel Control ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi มอบการยึดเกาะที่เหนือกว่าเมื่อขับในสภาพถนนลื่นหรือโค้งหักศอก เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น รถรุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ Mitsubishi e-Assist ที่รวมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่หลากหลาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์เรดาร์และกล้องความละเอียดสูงช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ระบบจอดอัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับเข้าจอดในที่แคบได้ง่ายดายมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Lancer สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลา ผู้ขับสามารถควบคุมฟังก์ชันหลักของรถผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์การปรับอุณหภูมิห้องโดยสารการตรวจสอบสถานะการชาร์จของแบตเตอรี่ และการค้นหาตำแหน่งรถนอกจากนี้ยังมีผู้ช่วยเสมือนจริงที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง รองรับหลายภาษาเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Mitsubishi ให้ความสำคัญอย่างมาก เครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่ถูกออกแบบให้ปล่อยมลพิษต่ำลงและประหยัดน้ำมันขึ้น ขณะที่รุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดช่วยลดการพึ่งพาน้ำมันและรองรับการใช้งานในเมืองที่มีข้อจำกัดการปล่อยมลพิษเข้มงวด ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืน Regenerative Braking ถูกติดตั้งมาในรุ่นไฮบริดและ พี เอช อี วี เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการชะลอหรือเบรก เมื่อพูดถึงตลาดเป้าหมาย Mitsubishi Lancer สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์สำหรับครอบครัวหรือผู้ใช้ทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่มีดีไซน์สวยงาม สปอร์ตและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังคงเอาใจแฟนพันธุ์แท้ของ Lancer ที่เคยหลงใหลในตำนานรุ่น Evolution โดย Mitsubishi อาจมีแผนพัฒนารุ่นสมรรถนะสูงพิเศษในอนาคตเพื่อสืบทอดชื่อเสียงของ Evo ในภาพรวม Mitsubishi Lancer สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมใหม่ มันยังคงรูปลักษณ์ที่ผู้คนจดจำได้แต่มีรายละเอียดที่ทันสมัยขึ้น ห้องโดยสารสะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี สมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้รถรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดซีดานระดับโลกในปี สองพันยี่สิบหก ใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งด้านความหรูหรา ความสนุกในการขับและการใช้งานจริง Mitsubishi Lancer รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว